ถึงแม้ว่างานหนังสือในช่วงเดือนตุลาคมจะจบไปนะครับแต่เราก็อย่าลืมนะครับว่ามังงะเนี่ยมันไม่ได้ออกแค่เดือนตุลาคมเดือนเดียวนะฮะมันก็ยังมีเดือนต่อๆไปนะครับที่มังงะมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะออกเยอะกว่างานหนังสืออีกก็ด้วยซ้ำนะก็เป็นว่าเนี่ยแหละนะครับวันนี้เดือนพฤศจิกาก็มาถึงแล้วนะครับต้องสูญเสียกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับอนาคตก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะปลิวไปแล้วก็ตามนะครับหลังๆมานี่ผมต้องรีบหาโบนัสแล้ว <laughs> รีบแบบรีบรีบขยันขยันทำงานหน่อยนะครับก็จะได้มามีเงินมาซื้อในช่วงของเดือนนี้นะฮะก็เป็นว่าวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากแล้วกันเพราะว่าแค่สนทยายบางเรื่องก่อนแล้วกันนะครับว่ามีเรื่องไหนที่ออกไปมาในเดือนพฤศจิกาบ้างนะครับก็อย่างเช่นนี่นะฮะมังงะคิวหรือของพี่ Luckpim เรานะครับก็เรียกได้ว่าออกมาก่อนเพื่อนเลยนะฮะแล้วก็การออกของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบครึ่งแรกครึ่งหลังนะเขาออกมาแบบเต็มเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งยันสิ้นเดือนของพฤศจิกายนเลยก็ว่าได้นะครับแต่ละเรื่องที่เอาออกมานี่แบบของดีของเด็ดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมาดูกันครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็จะมีโนเวลทั้งหมดสองเรื่องนะครับมังงะหนึ่งนั่นก็คือชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยากเมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉบับของนิยายนะฮะคือผมอยากอ่านมังงะมากกว่านะครับยังตันอยู่ที่เล่มสองอยู่เลยนะฮะก็หวังว่าจะมีมังงะมาเร็วๆนี้ละกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะแล้วก็นี่นะครับกดกาชามาไม่เกลือได้สาวงามมากเหลือสู่ทัพสุดแกร่งนิยายเล่มแปดนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถ้าใครที่อ่านตามเรื่องนี้ก็เอาไปตามกันได้นะครับแล้วก็มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียสนะครับผมเป็นภาคที่สองนะฮะเล่มที่หนึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เก็บของภาคแรกนะฮะถ้าไม่ได้เก็บภาคแรกแล้วมาอ่านภาคสองมันก็กลัวว่ามันจะไม่ต่อเนื่องนะฮะก็เลยยังไม่เก็บนะครับก็ไม่รู้ว่ามียังนะของก็มาแล้วนะครับสำหรับวันที่หนึ่งนะฮะอ่ะแล้วก็มาดูวันที่สามพฤศจิกาครับผมก็คือเกตแห่งเทพเจ้าแล้วก็เกตแห่งเทพเจ้าเล่มหนึ่งเล่มสองเลยนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันสนุกอะไรยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆผมตัดสินจากการที่มันเป็นแนวชายๆหรือแนววายไปก่อนแล้วนะครับแต่ไม่แน่นะมันอาจจะไม่ใช่แนววายก็ได้นะครับคือมันอาจจะเป็นแนวแอคชั่นแนวโชเนนอะไรก็ได้ผมอาจจะแบบพลาดไปเองนะครับก็เป็นว่าเรื่องนี้ผมว่าจะรอดูรีวิวจากหลายๆท่านก่อนละกันนะครับค่อยมาเก็บซื้อนะครับค่อยว่ากันเนาะต่อไปก็คือวันที่ห้านะครับก็จะเป็นจอมมารต่างโลกกับบริวารสาวนักอัญเชิญนะครับอันนี้ก็จะเป็น light novel นะครับเป็นนิยายเล่มที่แปดใครที่ตามก็ลองดูนะครับผมไม่เคยตามนะฮะแล้วก็วันที่ห้าเหมือนกันก็จะมีสกาโมโตเดย์นะครับที่เขาก็จะปล่อยมาในงานหนังสือนะฮะแต่รอบนี้น่าจะเป็นรอบเก็บตกมั้งฮะก็คือแบบใครที่ไม่ได้ซื้อก็มาซื้อตอนที่วันที่ห้าก็ได้นะครับแล้วก็วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับก็จะมีเรื่องนี้นะฮะสาวแก้วเมืองเหนือหน้าฮักขนาดนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหหน้าปกนี่คือเบิ่มๆคือลือดีนะฮะก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ตามเก็บตั้งแต่เล่มแรกกับเล่มสองนะครับก็เลยทำให้เล่มสามก็คงอาจจะยังไม่ได้ซื้อนะครับแต่ก็หวังว่าเขาจะ reprint นะฮะเพราะว่าดูจากหน้าปกแล้วก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะฮะเรื่องนี้อ่ะก็ลองดูลองถ้ามันมี reprint ค่อยว่ากันอ่ะส่วนเรื่องนี้นะครับเด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักขั้นสุดเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่า LC มาแบบเล่มต่อมาต่อเนื่องเลยนะครับไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะอ่านเลยเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปแกะอ่านสักหน่อยแล้วนะครับเพราะว่า LC โหดมากเรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นลูกรักของ Luckpim เรื่องต่อไปนะฮะโอเคแล้วก็เรื่องต่อไปวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับก็จะมีเรื่องนี้ครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าอนิเมะนี่คืองานดีนะครับผมไปดูตัวอย่าง พี วี มาแล้วคือใช้ได้เลยนะครับโอ้โหถ้าใครที่ชอบเรื่องโฮริมิยะเนี่ยผมแนะนำนะเพราะว่าเรื่องนี้เขาจะใช้สตูดิโอเดียวกันนะครับในการวาดอนิเมะนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็อ่านแล้วนะครับอ่านแล้วจบแล้วก็สนุกนะครับเป็นแนว love comedy ที่ถือว่าอ่าน่ารักดีนะครับแล้วก็มันไม่ได้ขายฮาเร็มขนาดนั้นหรอกนะฮะรู้อยู่ว่าใครเป็นนางเอกนะครับของเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือ Moriarty the เอ่ออะไรเนี่ย The Pilot อะไรนี่แหละ Pilot อะไรเล่มสิบสามนะครับอันนี้เขาก็เคยเปิดให้ซื้อแบบ wholesale ไปแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับดูอนิเมะอย่างเดียวเออตามรักในเกมจีบหนุ่มของพระเจ้าเล่มที่หนึ่งอันนี้ลายเส้นเนี่ย เป็นการ์ตูนแนวตาหวานเนี่ยว่ะถ้าแบบนี้นะครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะไปอยู่กับพี่บงกฎมากกว่าอีกนะลายเส้นสไตล์นี้นะครับก็จะเป็นของรักเลดี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหัวข้อรักเลดี้เนี่ยมันจะมีความต่างจากทั่วๆไปยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนที่ผมเก็บไอ้เรื่องร้อยวันก่อนที่เธอจะจากไปเนี่ยเขาก็จะใช้หัวข้อนี้เหมือนกันนะครับรักเลดี้ก็ไม่รู้มันมีความหมายอย่างไรก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกมาหน่อยละกันนะครับก็อาจจะเหมือนพวกพี่สยามที่เขาทำสยามอินเตอร์ดาร์กสยามอินเตอร์โออะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ประมาณนั้นนะฮะอ่ะแล้วก็มาวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับก็จะมีนี่นะฮะโอ้โหรอมานานเรื่องนี้จอมตะกะดาบคลั่งนะครับข้านี่แหละจอมทะลวงแนวความคิดที่เรียกเลเวลเองนะฮะ The Comic เล่มที่สี่นะครับโอ้โหหลังจากที่ดองเออเขาเล่มสามมานานนะครับเล่มสี่มาสักทีนะครับเพราะว่าผมก็อ่านแล้วนะครับก็รู้สึกว่าสนุกนะครับเป็นการ์ตูนแนวต่างโลกที่ผมให้สนุกเลยนะครับเผลอๆเรื่องนี้อาจจะสนุกพอๆกับไอ้เรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเลยนะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะฮะถ้าใครที่อ่านก็น่าจะรู้ดีนะครับแต่เรื่องนี้มันมีนิยายไหมน่าจะมีนิยายนะครับนิยายนี่น่าจะให้ feel ได้ดีกว่านะครับอ่าแล้วก็เรื่องต่อไปโอ้มาแล้วความลับของสาวน้อยนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้ผมจะยังไม่ได้แกะอ่านตั้งแต่เล่มแรกก็ตามแต่ผมก็รู้ถึงความสนุกมันอยู่นะครับดูจากหน้าปกก็น่าจะมีความดราม่าพอสมควรนะครับแต่เขาว่าจบดีก็เลยอ่ะลองดูสักหน่อยนะครับถ้าเก็บครบแล้วก็ค่อยอ่านทีเดียวนะฮะเรื่องนี้อ่าเล่มหกกำนันอย่างฉันดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกได้ยังไงอันนี้มันเรื่องอะไรวะ มังงะเป็น LC ใหม่หรือว่าอะไรวะก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสนุกอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ LC ใหม่อีกแล้วนะครับอ่าวันที่สิบห้านะครับก็จะมีแอปโหวตเอ้ยไม่ใช่แอปโหดโหวตมรณะเล่มห้านะครับอันนี้ก็เป็นการ์ตูนแนวแบบนี้หน่อยนะฮะเกมเอาชีวิตรอดนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกนะครับผมก็เก็บถึงเล่มสี่แล้วนะครับอ่านจบแล้วก็ค้างนะครับเล่มสี่ทำจบได้ค้างดีก็เล่มห้ามาก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ทำให้ปกมันดูแบบ เอ็น ที อาร์ จังเลยวะเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะออก เอ็น ที อาร์ ไหมมันก็นิดหน่อยนะครับแต่มันก็จะออกไปในทางของแบบเขาเรียกว่าหดหู่มากกว่านะครับเนาะส่วนเรื่องอันนี้ติดตามตายผมก็ไม่ได้ตามตั้งแต่เล่มแรกนะฮะก็ เกมเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับคงจะคล้ายๆกับไอ้ Alice in Borderland นะครับแล้วก็เรื่องนี้นะฮะคุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะอันนี้ก็ยังไม่มี reprint สักทีนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากเก็บมากนะฮะอยากเก็บตั้งแต่เล่มแรกเลยนะครับแต่เขาไม่ reprint เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่อ่ะก็เลยทำให้เล่มห้าเล่มหกผมก็คงจะไม่เก็บนะครับรอให้มัน reprint แบบครบชุดแล้วก็จะได้ซื้อแม่งยกชุดไปเลยนะฮะมีอนิเมะแล้วเหมือนกันนะเรื่องนี้จะเป็นอนิเมะแล้วนะครับแฟนผมเป็นสาวแก้วนะครับอันนี้ผมเก็บถึงเล่มหกนะครับเล่มเจ็ดเล่มแปดเล่มเก้าเนี่ยยังไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่า มันยังไม่มี reprint แบบครบชุดนะครับถ้าคือก็คือถ้าเขามี reprint เล่มที่ผมขาดไปเนี่ยผมก็อาจจะเก็บเล่มแปดเล่มเก้าด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็อ่ะผ่านๆไปก่อนเรื่องนี้นะครับถือว่า LC ออกมาก็ต่อเนื่องดีหลังจากแพ้ไปเป็นปีนะฮะแล้วก็พี่สาวคนสวยขอฟูมฟักหนุ่มมปลายสี่แต่เรื่องนี้ผมก็เคยเห็นรีวิวหลายช่องเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้จะสนุกยังไงแต่ก็เป็นว่าเออมันมี แบบของเดี๋ยวสต็อกแม้ทั้งหมดผมก็คงจะไม่น่ารอดหรอกก็คงจะนั่นแหละนะครับผ่านไปก่อนนะฮะถ้ามันมี reprint ค่อยว่ากันนี่นะฮะวันที่สิบเก้าโอ้โหมาแล้วนะครับเล่มห้าเรียกได้ว่าเรื่องนี้โอ้โห LC ถี่มากนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะอ่ะนี่นะครับก็เด็กใหม่แสนซื่อรุกหนักขั้นสุดนะครับเล่มห้านะครับเสียงลำพึงจากหมอยามบันทึกปริศนาแห่งวังหลังของเหมาเหมานะฮะเล่มแปดอันนี้ก็จะตูนตาหวานนะครับ บทลงทันแสนหวานของคุณหนูสาย เอ็ม หนึ่ง อันนี้ก็จะออกแนวคุณชายคุณหนูอีกแล้วนะฮะแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาก็จะมี light novel Dead Alive นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ตามมาเป็นเล่มจบแล้วนะครับวันที่อะไรอีกยี่สิบสี่ก็จะมีนรกของเด็กสาวรักต้องแค้นอันนี้น่าจะเป็นผู้แต่งเดียวกับไอ้เรื่องรักนี้ต้องเอาคืนนะครับแล้วก็นรกของเด็กสาวเหยื่อนะครับก็จะเป็นเล่มเดียวจบเหมือนกันนะครับจะเป็นการ์ตูนแนวตาหวานทั้งคู่เลยนะฮะแต่ผมมองว่าไอ้เรื่องแนวๆนี้น่าจะไปอยู่กับบงกชนะครับแต่ถามว่าอยู่กับ Luckpim ก็ดีไหมมันดีนะครับดีตรงที่ว่าเขาใช้กระดาษดีกว่าบงกชนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็วันที่ยี่สิบหกก็จะมี Final Fantasy Lost Strangle นะฮะอันนี้มันเป็นการ์ตูนใช่ไหม Final Fantasy เนี่ยก็คือมันไม่ได้แบบดัดแปลงมาจากเกมหรือว่าอะไรนะคือเข้าใจอยู่ว่า Final Fantasy คือเกมแน่นอนนะครับแต่มันมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเกมอะไรแบบนี้ใช่ไหมใครที่ชอบซีรีส์ Final Fantasy ก็ไปลองเก็บดูนะครับแล้วก็โอ้โหวันที่ยี่สิบหกเรียกได้ว่านี่แหละของจริงนะครับ Blue Period เล่มห้านะครับคือเรื่องนี้ผมก็ไปดูอนิเมะมาแล้วนะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะฮะเพราะว่าอนิเมะเนี่ยมันทำไม่ค่อยดีนะฮะแต่มังงะเนี่ยคือเนื้อเรื่องมันดีมากนะครับผมยอมรับเลยนะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เรียนสายศิลป์ก็ตามนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเออก็อ่านได้เข้าใจง่ายนะครับก็หลังๆมาก็เลิกอคติกับเรื่องนี้แล้วนะครับก็เป็นว่ามาตามแน่นอนนะครับสำหรับเล่มห้านะฮะไม่รู้ว่าจะมีปกพิเศษไหมก็คงอ่ะต้องดูต่อๆไปนะครับอาจจะไม่เหลือก็ได้นะบางทีแล้วก็ต่อไปก็คือนี่นะครับยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับเรื่องนี้ก็มีอนิเมะแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูอนิเมะเลยนะครับมังงะเนี่ยเขาก็จะมีประกาศ reprint มาในช่วงของงานหนังสือแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ตามเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูอนิเมะเลยนะครับพอถ้าซื้อไปแบบครบชุดยกเซตอะไรอย่างนี้ก็กลัวจะไม่สนุกอีกนะฮะเรื่องต่อไปก็เป็นโอ้โหใครที่เป็นแฟนอาจารย์อิโต้จุนจิเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับดินแดนลวงหลอนนะฮะอันนี้จะเป็นการ์ตูนเล่มเดียวจบนะครับก็ดูดิดูจากลายเส้นดูจากโอ้โหการทำเอกลักษณ์หน้าตาแบบคือใช่เลยนะครับโทมิเอะ <laughs> นะฮะก็เป็นว่าใครที่เป็นแฟนอาจารย์ก็ไปตามดูนะครับส่วนผมจะตามไหมก็ยังนะครับยังยังก่อนนะฮะเพราะว่ายังไม่ใช่แนวผมนะครับราคาเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับแสดงว่ารูปเล่มเนี่ยน่าจะหนาพอสมควรเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะครับหรือไม่เขาอาจจะทำเป็น box set หรือเปล่าอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับของพี่ Luckpim ในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโดนเยอะนะครับเท่าที่ผมนับดูก็น่าจะโดนสิบกว่าเรื่องแล้วนะครับส่วนมากก็เป็นเล่มต่อนะครับ LC ใหม่เนี่ยบางเรื่องผมก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเข้าตากรรมการผมหรือผมไปอ่านรอมาก็อาจจะตามต่อก็ได้นะครับสำหรับ LC ใหม่อย่างเช่นไอ้พวกเรื่องพวกนี้นะฮะ อ่าเล่มหนึ่งแล้วก็ไอเกมจีบหนุ่มนี่ก็น่าลองนะฮะส่วนไอเกตเทพเจ้าเนี่ยผมรอรีวิวนะครับถ้ามันสนุกอะไรยังไงก็จะได้ตามนะครับ Luckpim ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะก็มาดูกันต่อสำหรับพี่ Phoenix NEXT เรานะครับหรือว่านกย่างนั่นเองนะครับที่จะได้เปิด pre-order หลายๆเรื่องนะฮะก็มีเรื่องที่เป็น LC ใหม่แล้วก็เป็น Limited Set เล่มต่อสองหลายๆเรื่องนะฮะก็เป็นว่ามาดูครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะแปดหก eighty-six นะครับเล่มเจ็ดนะครับใครที่เป็นสายนิยายก็ไปตำกันได้นะครับก็จะมีสองเซตนะฮะนี่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้ากับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับก็จะมีแบบเป็นผ้าแขวนกับไม่มีผ้าแขวนนะครับแต่ส่วนตัวผมดูอนิเมะเรื่องนี้แล้วนะก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับดราม่าคือจัดเต็มใช้ได้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันยังไม่เข้าถึงเท่าไหร่สำหรับผมนะฮะและเรื่องต่อมาครับผมก็คือนี่นะฮะยอดไก่นักสู้กู้โลกเล่มหนึ่งนะครับหรือที่เรามักจะเรียกกันว่าคุณบุญโต้งหรือว่าไอ้ไก่โต้งอะไรแบบนั้นนะครับไก่ชนบ้านเรานี่เองนะฮะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่รู้จักเรื่องนี้เลยนะครับแม้กระทั่งตอนที่มันยังไม่ LC มาผมก็ยังไม่รู้จักมันเลยนะครับผมเพิ่งมารู้จักเพราะว่า Phoenix เขา LC มาเนี่ยแหละนะครับถึงจะได้รู้ชื่อเสียงเรียงนามของมันนะฮะพระเอกเราจะเป็นไก่นะครับแต่เราผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะให้ไก่แบบมันดำเนินเรื่องอย่างนี้ทั้งเรื่องเลยมันจะเป็นยังไงผมก็ต้องไปดูอีกทีนะฮะเดี๋ยวไปดูฉบับรอนะฮะสนุกยังไงนะดูจากหน้าปกนี่น่าจะเกี่ยวกับแนวแยงกี้ <laughs> น่าจะเกี่ยวแบบเหมือนโตเกียวรีเวนเจอร์อะไรเงี้ยว่าดูชุดดิฮะแบบมีความเป็นนักเลงมากเลยนะครับแล้วดูจากชื่อเรื่องนะฮะนักสู้กู้โลกเนี่ยคือแสดงว่าไอ้ไก่ตัวนี้นะครับคุณบุญโต้งเราเนี่ยน่าจะเป็นแบบคนกอบกู้โลกนะครับมวลมนุษยชาติ <laughs> อะไรแบบนั้นนะผมเดาเลยนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคือน่าจะกาวมาก่อนแล้วนะครับอ่ะขนาดยังไม่อ่านเลยเนี่ยโอเคก็เป็นว่าเรื่องนี้ก็จัดแน่นอนนะครับเพราะว่าคนให้ความสนใจกันเยอะนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องเก้าสิงหาผวารักวิปริตนะครับผมจัดแน่นอนเพราะว่าอะไรอย่างที่ผมบอกไปในคลิปของสยามอินเตอร์นะครับว่าผมอ่ะเป็นคนชอบแนวยันเดเระนะครับแล้วก็เรื่องนี้โอ้โหดูจากหน้าปกโอ้โหจะพลาดได้ไงล่ะครับแม่งน่าน่าเก็บเหลือเกินนะครับแนวยันเดเระแนวสาวแบบโรคจิตแนวซาดิสอย่างเงี้ยผมต้องเก็บแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะมาสองเล่มเลยเนาะอ่าแล้วก็มีโปสการ์ดนะครับราคาสองร้อยเก้าสิบก็อ่ะตามสไตล์ของพี่ Phoenix นั่นเองนะฮะก็ดีแล้วนะครับที่เขา LC มาแต่เขาไม่ได้ทำ limited set นะครับทำแค่นี้แหละนะครับถ้าไปทำ limited set เนี่ยผมก็โอ้โหกว่าจะได้ตามก็คงไปตามสิ้นเดือนนู่นแหละนะฮะอ่ะและเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องนี้นะฮะมิเอรุโกะจังนะครับใครว่าหนูเห็นผีเล่มที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตของสองร้อยเก้าสิบห้านะครับก็จะมีทั้งโปสการ์ดที่แถมมาให้สองอันแล้วก็มี clear card นะครับที่จะเป็นแบบแข็งๆอะคริลิกหน่อยอะไรแบบนั้นนะฮะก็ถ้าใครที่เป็นแฟนตัวยงของเรื่องนี้ก็เก็บได้นะครับส่วนตัวผมก็ดูอนิเมะเก็บมังงะพอนะครับคงไม่ได้บ้าบอไปเอาอะไรถึงระดับสามร้อยกว่าบาทหรอกนะฮะนี่มันจะมีอีกเซตหนึ่งคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทอย่างนี้นะครับก็มีแค่โปสการ์ดก็เอาแค่นี้พอนะครับเอาเอาแค่นี้พอไม่ไม่เอาอะไรเยอะนะฮะปึ๊บแล้วก็มาดูกันที่ special set ของซาซากิกับมิยาโนะนะครับอันนี้จะเป็นแนววายนะฮะเป็นมังงะเล่มที่ห้าแล้วนั่นเองนะครับก็ไม่รู้สนุกยังไงก็อ่ะใครตามก็ตามต่อไปนะฮะกระซิบรักเป็นทำนองร้องบอกเธอเล่มสี่นะครับอันนี้แนวยูรินะครับแต่ที่แน่ๆตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยมันคือยาฮาริชัดๆเลยนะครับกะแล้วชีวิตวัยรุ่นของผมไม่สดใสเลยสักนิดนะครับใช่เลยนะแม่งนี่มันยุยกาฮามะชัดๆนะเออนะฮะก็เป็นว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับแต่คือเหมือนเลยนะฮะก็จะมีสองเซตนะครับสามร้อยเก้าสิบห้า กับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับที่เขาจะแถมเป็นผ้าแขวนมาให้นะครับแล้วก็เป็น short story booklet ก็เหมือนเป็นเล่มพิเศษนะครับแล้วก็นี่นะฮะพวงกุญแจขอให้รักนี้เรามีแต่ความสุขเล่มสองนะครับอันนี้จะเป็นมังงะเหรอเป็น light novel นะฮะก็ไม่รู้สนุกยังไงก็ค่อยว่ากันนะฮะอันนี้น่าจะมีคนให้ความสนใจเยอะนะครับเป็น light novel เหมือนกันนะครับ LC ใหม่เล่มที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องคุณอาเลียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายนะครับก็ดูจากหน้าปกอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเออลายเส้นน่าโดนมากนะครับใครที่เป็นสาย light novel เรื่องนี้ก็คงไม่น่าจะควรพลาดนะครับออกแบบตัวละครมันได้น่ารักนั่นแหละจะพูดประมาณนั้นแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมคิดคำไม่ออกนะครับเลยไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะเรื่องนี้ก็ใครอ่านนิยายได้ก็ไปจัดกันนะครับแล้วก็ skill โกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลกเล่มสามนะครับโอ้โหทำไมหน้าปกมันดูนั่นจังวะต่างโลกแบบต่างโลกจ๋าเลย <laughs> แล้วก็สุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกนะครับอันนี้ก็มีอนิเมะแล้วนะครับในเอ่อ Muse Thailand หรือเปล่าวะ <laughs> ใน Muse Thailand หรือเปล่าแต่ผมเหมือนเคยเห็นอะเหมือนเคยเห็นอยู่นะครับอ่ะก็เป็นว่าเรื่องนี้ถ้าใครที่ดูอนิเมะมาแล้วก็มาจัดได้นะครับนิยายส่วนตัวผมรอมังงะมากกว่านะครับถ้าเป็นมังงะเนี่ยผมรอเก็บเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้ละกันสำหรับพี่นกย่างของเรานะครับเรื่องที่ผมจะโดนก็มีแค่สามเรื่องนะครับก็คือพี่ไก่โต้งมีเก้าสิงหาแล้วก็มิเอรุโกะจังนะครับอ่ะสามเรื่องเพียวๆก็ไม่เยอะนะครับไม่เป็นไรถือว่าอ่ะสูญเสียไปเพราะว่าจะได้มีโปสการ์ดมีอะไรด้วยนะครับถ้าเราไปสั่งหลังจากนี้มันก็คงจะไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็ค่ายอื่นเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ยังไม่มานะครับ LC ใหม่ยังยังไม่ประกาศอะไรทั้งสิ้นนะครับนะพี่เนสเนี่ยก็ยังแบบโล่งๆอยู่นะครับ Dexpress ก็ไม่รู้มีเรื่องอะไรมาบ้างนะครับส่วนมากก็จะเป็นของงานหนังสือเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะมันก็จะมีเรื่องที่ผมไม่ได้ซื้อมาแต่ที่แน่ๆคือมันเป็น LC ใหม่อ่ะเออ นี่นะครับก็คือเรื่องนี้นะครับการ์ตูนอันซาวะนาโอกินะครับเฉือนคมกลธนาคารนะครับอันนี้เป็น LC ใหม่ของงานหนังสือยังไงดีน่าน่าโดนนะครับน่าโดนแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าตากรรมการผมเท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะครับอ่ะเรื่องที่ผมซื้อก็คือเรื่องนี้นะฮะจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอวอย่างไรดีนะครับก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนแรกปากบอกว่าจะอ่านหลังจากจบคลิปนะครับแต่ก็ไปอ่านเรื่องสาวน้อยไม้ขีดไฟมากกว่านะฮะเพราะว่ามันสนุกกว่านะครับแล้วก็สูตรลับตำรับดันเจียนเนี่ยผมก็อ่านแล้วนะครับก็สนุกนะครับจะสั่งเล่มต่อแน่นอนนะฮะอ่าแล้วก็ LC ใหม่ของเรื่องต่อไปก็คือคดีฆาตกรรมคฤหาสน์สิบมุมนะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแนวฆาตกรรมใช่ไหมแล้วก็มีการไขปริศนาอะไรแบบนี้นะครับเหมือนพวกโคนันเหมือนพวกแนวล่าฆาตกรนะครับอ่าสำหรับพี่ Dexpress ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับพี่สยามเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมาเพิ่มนะฮะก็ยังตันอยู่ที่ของงานหนังสือของเดือนที่แล้วนะครับอ่ะก็รอต่อไปนะครับถ้ามีก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับผมแล้วก็มาดูกันที่พี่ First Page pro บ้างนะครับพี่ First Page pro ก็จะมีเรื่องนี้นะครับกิ้วป่วนกวนฮานะครับเล่มสามแล้วก็ Parallel Paradise นะครับเรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้ตามเลยนะครับสองเรื่องนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าบอกเลยว่า service จัดเต็มนะครับผมไปดูรีวิวหลายช่องก็ถือว่าเฮ้ยเบิ่มๆคือลืมเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะบัวแต่ไปเก็บค่ายอื่นนะครับอ่าแล้วก็เรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเด็ดของพี่ First Page pro เลยนะครับก็คือเรื่องวันจันทร์คือวันดึงๆนะครับ Complete Blue Edition เซตหนึ่งนะครับเซตนี้ก็จะเป็นเซตแปดร้อยบาทนะครับก็จะมีแถม พวกเอ่อโปสการ์ดเอ้ยไม่ใช่โปสการ์ดป่าวะไม่ใช่นะเป็นอะคริลิกเหมือนเอาไว้เป็นแบบ stand ตั้งโชว์อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีฉบับ Blue Edition แล้วก็ฉบับปกตินะครับก็ pre ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับแถมที่คั่นหนังสือของน้อง F F จังนะครับอ่าก็ตามนี้นะครับมัสคอตประจำของพี่ First Page Pro เรานะฮะเซตแปดร้อยก็ตามนี้นะครับถ้าใครอยากได้อะคริลิกก็แปดร้อยเลยนะฮะอ่าแล้วก็จะมีนี่นะครับวันจันทร์คือวันดึงดึง Blue Edition นะครับที่จะเป็นฉบับของ ห้าร้อยนะฮะเอ่อก็มีนี่ครับมีฉบับปกติแล้วก็ฉบับ Blue Edition แต่ไม่มีแถมอะคริลิกนะฮะกลายเป็นว่าเป็นราคาฉบับย่อมเยานั่นเองนะครับแต่ถามว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมาขายแบบเล่มแยกไหมก็คงจะขายนะครับฉบับปกติขายแน่นอนนะครับแต่ฉบับ Blue Edition เนี่ยเขาว่ามันเป็นฉบับที่เป็น limited นะครับคือสั่งได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแล้วก็ไม่ผลิตเพิ่มนะครับถ้าใครที่เก็บตังค์ถึงแล้วก็รีบ pre-order เลยนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็คงจะไม่มีนะครับแฟนผมเป็นคุณครูเล่มสามอันนี้ก็จะเป็นนิยายนะครับแต่ผมรอมังงะนะครับแล้วก็วาวเอ็กเลิกก็ยังไม่ได้เก็บ ไออะไรสลัดจอมลุยก็ยังไม่ได้เก็บอันนี้ก็ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันนะครับยังจะเก็บอะไรเรื่องอะไรดีนะครับเพราะว่าผมไปสนใจแต่ค่ายอื่นๆมากกว่านะครับ First Page Pro เนี่ยเรื่องที่ผมสนใจเนี่ยจะมีน้อยนะครับถึงแม้ว่ามันเป็น service ก็จริงนะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามัน service มากไปมันก็เอียนเหมือนกันนะครับนะผมก็เลยไปเก็บแต่พวกแนวโชเนนแนวโชโจอะไรพวกนี้มากกว่านะมีตามนี้สำหรับพี่ First Page Pro เรานะครับเอาเป็นว่ามังงะออกใหม่ในเดือนของพฤศจิกายนเนี่ยก็มีหลายเรื่องที่น่าตามน่าโดนมากนะครับแต่เพียงแค่มันก็ยังออกมาได้ไม่หลายค่ายนะครับเพราะว่ามันก็มีแค่เนี่ยแหละมันก็ยังมีแค่ Phoenix กับ Luckpim นะครับที่เขาออกมาก่อนนะครับแล้วก็พี่เนทพี่สยามพี่เด็กพี่ Zenshu First Page Pro อะไรอย่างนี้เขายังไม่มีประกาศนะครับเดี๋ยวถ้ามีประกาศเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะฮะก็เอาเป็นว่าก็จะมีสองค่าย pure ๆไปก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับผม